Bụi có đồ to, bu có đồ to đèo xâm con ở con xa Sở lòng mưa đây cả ba căn mai Có đèo con Để เหลือหอบเหลืออ,อมคางมันงกลางนี่ก็เห็ดเดียวปูเดียวปูทั้งขันต่อคัดทำความสะอาดจะได้ฝนซีได้บ่ไหนต้องซี กูกโรเดวเนี่ยจสิเทกันเปลือนก่อนเปิดซกซิดงซีน้ำดังเนาะจังซีบ่ได้เก็บได้ละเอียดได้สองสันหอกองสองสัน

แบ่างงางานกันเหตุคนหนึงปูกระโดคนหนึงเก็บขี้ปูนทำความสะอาดคนหนึงเดไปสื่อสีมาไปท่าเป็นได้ธรรมศาสตร์เนาะได้ดรอกงอา Ở xong nhìn ong thôi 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 Kéo thôi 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 thôi